รู้หรือไม่ iPhone สิบหก Pro Max จะติดอันดับที่เท่าไหร่ของการทดสอบกล้องมือถือที่ดีที่สุดในโลก by DxOMark นะผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากอันดับท้ายๆกันก่อนนะครับผมมาเริ่มจากอันดับ สิบสอง นะครับผม อันดับ สิบสอง Google Pixel แปด Pro แล้วก็ Oppo Find เอ็กซ์ หก Pro อันดับ เก้า มีด้วยกัน สาม รุ่นนะ Apple iPhone สิบห้า Pro Max iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Google Pixel เก้า อันดับ แปด Huawei พี หกสิบ Pro อันดับ สี่ มีด้วยกัน สี่ รุ่นนะครับผม Apple iPhone สิบหก Pro Max iPhone สิบหก Pro Huawei Mate หกสิบ Pro Plus Oppo Find เอ็กซ์ เจ็ด Ultra ได้คะแนนรวมไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล และ Honor Magic หก Pro ได้คะแนนรวมไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คะแนน และอันดับหนึ่ง Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra นะครับผม ได้คะแนนรวมไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม คะแนนนะครับผม